ใครหลงเล่เสน่หามัญญาโลก คราวอวยโชควาสนารุ่งราศี เผลอสติทุกทิวาและราตรี เพลินเปรมปรีปราโมทพระโทษเมา พันพิไลไหวพระยุรุรอยคบ ภาคพิภพตบตาปัญญาคราว ลามยศสุขสรรเสริญเชิดเชิญเรา ให้วิ่งเข้าไปหามันอารับ เสียงอึงอื้อเลือลั่นตำกันสอง ฟังพระพรองวิเวกขานหรือขานขับ คำว่าลาบทราบชื่อมันคือทรัพย์ อเนกนับแสนล้านยมานเมา ยศศักดิ์คือตำแหน่งรับแต่งตั้ง ทำให้ครั้งใครว่าเลิศกว่าเขา เสียงสรรเสริญเยินยอพระนอเรา ยอมรับเหมาทรงเดชวิเศษจริง สุขสบายหน่อยนิดชนิดโลก วางทุกโศกมองผีปุดผีสิง ละเลิงรื่นตื่นตะลึงลืมพึ่งพิง ลืมชังชิงชมชอบเครื่องปลอบใจ สวยสีสันหันสามัญญาโลก เอออวยโชคโอชะพิสมัย ถูกย่วมเยาเฝ้าละเมอพร่ำเพ้อไป อยากอยู่ในภพชาติไม่คลาดคลา มโนธาตุปรารถนาเป็นสาเหตุ กรรมกิเลสวิบากเกิดหลากหลาย วัฏวนทนเกิดแก่และเก็บตาย เปลี่ยนยักย้ายศพทุกตำยุคลาว ลามยศสุขสรรเสริญเพลินหันษา ใครได้มาโดยเฉพาะหัวเราะชาว ลามยศสิ้นทุกนินทาชนะพราว ร่ำร้องราวแซ่หวดปวดหลังพอง ปุถุชนส่วนมากมักอยากได้ เป็นห่วงใยไม่อยากประจากของ สมบัติตนขนเติมเพิ่มพูนกอง ของเขามองหาทางลังทำลาย อยากให้ตนชนยืนยิ่งหมื่นกับ ถึงโลกดับอย่าให้ชนตนสลาย กราแต่เกิดเทิดชาติที่คราตาย ชอบสบายไข้เก็บปวดเหน็บชัง